ย้อนกลับไปที่ บิ๊กแดง
อืม
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผบ.ทบ.
ค่ะ
นาทีแรกที่ปฏิบัติหลังเกษียณจากอายุราชการ
ค่ะ
ก็คือไปบวชที่วัดหงส์
ใช่แล้ว อืม
ในที่สุดก็สึกนะสึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ยี่สิบเก้า ตุลาคม บิ๊กแดง ก็ได้เข้าเฝ้าเข้าถวายรายงานตัว
ค่ะ
เพื่อปฏิบัติภารกิจในฐานะ
มาเลย
รองราชเลขาธิการ
ค่ะ
พระราชวัง
ใช่แล้วถือว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ละ อืม
และต่อไปนี้คือภาพการถวายงานอย่างใกล้ชิดของบิ๊กแดงนะครับ ทราบกันใช่ไหมครับว่าเมื่อวาน เมื่อวันซืนสิ
สิบ
เมื่อวันซืน
เมื่อวันที่สิบพฤศจิกายน
เมื่อวันอังคารที่สิบพฤศจิกาย
ใช่ค่ะ
นพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินี เสด็จไปทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลยุติธรรม
ศาลเยาวชนและครอบครัว
ศาลยุติธรรมประเภทศาลเยาวชนและครอบครัว
เออ เป็นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี
ที่จังหวัดอุดรธานี
อืม
ในการนั้นนั่นนะครับ บิ๊กแดงในฐานะรองราชก็ก็ตามไป ถวายอารักขา ถวายงานอย่างใกล้ชิดด้วย
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็คือภาพที่
ปฏิบัติหน้าที่
ที่เพิ่งได้เห็นกันคือทุกคนก็ถามหากันนะครับว่าหลังเกษียณ บิ๊กแดงไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรต่อไปนี้คือภาพการถวายงานใกล้ชิดของ
อืม ใช่ค่ะ ติดตามถวายงานถวาย
บิ๊กแดงหลังศึกครับ
อารักขาใกล้ชิดนะคะ หลังลาสิกขา
อันนี้ก็คือภาพแรก
ใช่ค่ะที่ปรากฏสู่สาธารณะทุกคนได้มีโอกาสพบเห็นนะคะ
อันนี้ก็คือภาพแรก ย้ำนะครับ เป็นภาพแรกที่สังคมได้เห็นหลังจากสึกออกมาจากความเป็นพระ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือ เข้าถวายรายงานตัวเพื่อถวายงานโดยใกล้ชิดในฐานะรองราชเลขาธิการ
ใช่ค่ะ ถือว่าพร้อมปฏิบัติหน้าที่
ไปดูภาพที่สอง
อืม
ภาพที่สองครับ อันนี้ก็ยิ่งชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ซ้ายมือสุด
เป็นการถวายงานถวายอารักขาด้วย อืม
ซ้ายมือสุดนะครับก็คือบิ๊กแดง
ค่ะ
ในฐานะรองราชนะครับ ก็ ภารกิจสองประการหลักๆเลยก็คือถวายงานขณะเดียวกันถวายอารักขา
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะถือว่าได้ทำหน้าที่นะคะ
อย่างใกล้ชิด
อืม
ไปดูภาพที่สามครับ ไปดูภาพที่สามนะฮะ เห็นใช่ไหมฮะ
เห็นค่ะภาพอยู่ด้านหลังนะคะ
เห็นภาพที่สามแล้วนะครับ ก็อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ
ถือว่าเป็นการถวายงานกับถวายการอารักขาอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะคะ
เอาละครับ ไปดูภาพที่สี่
อืม
ไปดูภาพที่สี่ เห็นไหมฮะ ซ้ายสุด เบื้องหลัง ด้านหลังของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือบิ๊กแดงเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นอิริยาบถขณะกำลังถวายงานและถวายอารักขาไปในตัวพร้อมๆกันด้วย ชัดเจนนะ
ค่ะ
ถามกันเหลือเกินบิ๊กแดงหลังศึกไปไหนไปทำอะไรอยากเห็นหน้าเห็นตาบิ๊กแดงหลังศึกก็ได้เห็นกันแล้วนะวันนี้จัดให้ได้เห็นกันเต็มๆนะฮะ
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ